สวัสดีครับ ผมอยากจะขอพาทุกท่านดูรูปนี้ครับ ท่านเห็นอะไรในรูปนี้บ้างครับ เห็นผ้าผูกสีสี เห็นแป้งไหมครับ เห็นน้ำแดงไหมครับ เห็นคนไหมครับ คนเหล่านี้คือคนที่มีความหวัง หรือคนที่ไม่มีความหวังในสังคมนี้ครับ ถ้าท่านไม่ชินกับการซื้อหวยเล่นหวย ขอพาดูอีกรูปหนึ่งครับ ในชีวิตของหลายท่านต้องคุ้นเคยกับลอตเตอรี่ ท่านเห็นอะไรในรูปนี้ครับ เห็นแผงลอตเตอรี่ เห็นใบลอตเตอรี่ เห็นคนที่มีความหวังหรือไม่มีความหวังในสังคมนี้ครับ ที่แน่ๆท่านอาจจะไม่เห็นลอตเตอรี่ราคา 80 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นจาก2รูปนี้เรากลับมาดูที่ลอตเตอรี่ครับ นักเศรษฐศาสตร์รู้ดีว่าเวลาเราพูดถึงลอตเตอรี่ โอกาสที่จะถูกรางวัลที่1มีอยู่1ในล้าน โอกาสที่จะถูกรางวัลใดรางวัลหนึ่งมีอยู่ 1.4% ครับ เราบอกว่านักเศรษฐศาสตร์บอกไม่ซื้อลอตเตอรี่แน่ๆ เพราะยังไงไม่คุ้ม 80 บาท ผมถามคำถามใหม่ครับ โอกาสที่คนคนหนึ่งที่ขูดหวยกับลอตเตอรี่เมื่อกี้ จะมีเงินอยู่ในบัญชี 6 ล้านบาท มีโอกาสแค่ไหนครับ ลอตเตอรี่กลายเป็นทางเลือกที่ดูน่าสนใจขึ้นทันทีใช่ไหมครับ เพราะท่านอาจจะรู้ดีว่าเขาทำงานทั้งชีวิต โอกาสที่จะเห็นตัวเลขในบัญชีณเวลานั้นๆ 6 ล้านบาท แทบเป็นไปไม่ได้ สิ่งนี้กำลังบอกอะไรเรา สิ่งนี้กำลังบอกเราว่าในสังคมนี้โอกาสของคนบางกลุ่มที่จะมีชีวิตดีขึ้น โอกาสที่จะเลื่อนชั้นให้ดีขึ้นในสังคมนี้มันน้อยมากๆ น้อยจนการซื้อลอตเตอรี่หรือการขูดหวย ซึ่งเป็นการกระจายความเสี่ยงเชิงตัวเลขอย่างที่ธนาคารแห่งประเทศไทยสอนให้กระจายความเสี่ยงทางการเงิน มันคุ้มพอที่เขาจะทุ่มเทความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ทำไมการเลื่อนชั้นในสังคมของสังคมนี้มันถึงต่ำมากๆครับ การศึกษาเรื่องคอร์รัปชันในหลายประเทศในโลกนะครับ มีการปรับเปลี่ยนตามรูปแบบต่างๆ ท่านอาจจะทราบว่าการคอร์รัปชันเองก็ไม่ได้หยุดอยู่กับที่หรือหยุดนิ่งนะครับ รูปแบบการคอร์รัปชันหรือความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับเอกชน มีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ยากขึ้นซับซ้อนขึ้นจับได้ยากขึ้น เมื่อปี 2000 ธนาคารโลกออกรายงานขึ้นมาอันหนึ่งเป็นครั้งแรกที่ใช้ศัพท์คำว่า state capture หรือว่าการยึดรัฐในภาษาไทยที่ใช้กัน State Capture เริ่มศึกษาในกลุ่มประเทศหลังสหภาพโซเวียต ซึ่งกลุ่มประเทศเหล่านี้กลุ่มทุนขนาดใหญ่เข้าครอบครอง หรือมีบทบาทสำคัญในการกำหนดนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลในกลุ่มประเทศเหล่านั้น เพื่อสร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ สร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจให้สูงขึ้นในนามของความกินดีอยู่ดีของประชาชน แรกๆดูดีนะครับเพราะเศรษฐกิจเติบโตขึ้น แต่ท่านทราบดีว่ามาถึงปัจจุบันความเหลื่อมล้ำในประเทศเหล่านี้สูงขึ้น ธนาคารโลกขยับจากการศึกษาในกลุ่มประเทศหลังสหภาพโซเวียตและศึกษามากขึ้นในกลุ่มประเทศแอฟริกาครับพบคล้ายๆกันและพยายามบอกว่า State Capture เป็นรูปแบบของการคอร์รัปชันสมัยใหม่ ที่ซับซ้อนขึ้นยากขึ้นต้องการความรู้ในความเข้าใจเหล่านี้มากขึ้น ธนาคารโลกบอกว่ารูปแบบของการทำ State Capture มี 5 แบบครับ 1 คือภาคเอกชนให้เงินกับพรรคการเมืองไม่ว่าถูกหรือผิดกฎหมายการซื้อเสียงครับการที่ภาครัฐแต่งตั้งคนเข้าไปในรัฐวิสาหกิจการใช้สื่อของภาคเอกชนในการหนุนของภาครัฐแล้วก็การแลกเปลี่ยนสัญญาซึ่งกันและกัน น่าเสียดายครับที่ธนาคารโลกไม่ได้ศึกษาประเทศไทยครับ ประเทศไทยใหญ่กว่านั้นครับเราสามารถทำให้พรบแข่งขันทางการค้าทำงานได้ไม่เต็มที่ เราทำให้องค์กรอิสระจำนวนหนึ่งที่กำกับดูแลธุรกิจให้เกิดการแข่งขันทำงานยากมากๆและก็เราสามารถมีการแลกเปลี่ยนหรือทำงานระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับเอกชนได้ตลอดเวลาไม่ว่าอยู่ในตำแหน่งหรือว่าออกจากเกษียณ เพราะฉะนั้นใน State Capture ของบางกลุ่มประเทศคุมทั้งตลาดและคุมกลไกตลาดทั้งหมดซึ่งทำให้นักเศรษฐศาสตร์จำนวนมากมองไม่เห็นเพราะเราต้องถอยออกมาแล้วมองตลาดทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นแบบนี้ State Capture ทำให้เกิดอะไรครับ ทำให้เกิดการไหลของทุนจากข้างล่างขึ้นสู่กลุ่มทุนข้างบนที่สามารถควบคุมนโยบายเศรษฐกิจซึ่งเป็นผลประโยชน์ก้อนใหญ่อยู่ในมือรัฐบาลและกลับเข้าสู่กลุ่มทุนผ่านการแลกเปลี่ยนนโยบายและทุนที่เขาสะสม เพราะฉะนั้นรูปแบบแบบนี้เริ่มเห็น สภาพเศรษฐกิจที่ข้างบนหัวโตและข้างล่างตัวลีบและก็สูบเลือดขึ้นไปเรื่อยๆเราพูดถึงทุนครับนักเศรษฐศาสตร์การเมืองและนักเศรษฐศาสตร์กระแสหลักรู้ดีว่าหัวใจของความแตกต่างระหว่างสองสาขานี้คือทุน เวลานักเศรษฐศาสตร์กระแสหลักพูดถึงทุนมันหมายถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจ ทุนการเงินครับทุนมนุษย์ทุนทางสังคมหรือแม้แต่ทุนชื่อเสียงส่งผลต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจเราพยายามเพิ่มทุนตลอดเวลาเราสร้างให้ทุนมีคุณภาพมากขึ้น นักเศรษฐศาสตร์การเมืองรู้ดีว่าทุนเดียวกันคือความหมายของความเหลื่อมล้ำเพราะเราไม่มีสิทธิ์และเราเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้ทุกคนมีทุนเท่ากันเพราะถ้าทุกคนมีทุนเท่ากันทุนนั้นจะไม่มีความหมายในการสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจมากเท่าที่ควร ไม่ว่าจะเป็นทุนการเงินเรามีไม่เท่ากันทุนมนุษย์เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการศึกษาเรามีไม่เท่ากันทุนชื่อเสียงหรือทุนทางสังคม เพราะฉะนั้นหัวใจหลักของการพัฒนาเศรษฐกิจและหัวใจหลักของความเหลื่อมล้ำที่จะเป็นสมดุลแห่งความท้าทายในอนาคตอยู่ที่ทุนครับ ที่ผ่านมาตลอดนักเศรษฐศาสตร์สนใจเรื่องเลเวลหรือระดับของทุน เป็นหลัก เรามักจะสนใจการลงทุน การเพิ่มทุน การสร้างทุนใหม่ หรือแม้แต่การถ่ายโอนทุน เราสนใจเรื่องการกระจายตัวของทุนน้อยมาก และการกระจายตัวของทุนมันมีความหมายถึงการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ การสร้างโอกาส และการทำให้คนเลื่อนชนชั้นได้ผ่านการสะสมทุนด้วยตัวของเขาเอง ในทั้งหมดที่เรากำลังชี้ให้เห็นพยายามจะบอกว่า state capture หรือการยึดรัฐที่กลุ่มทุนขนาดใหญ่มีความสัมพันธ์และการแลกเปลี่ยนที่แนบแน่นกับภาครัฐ ส่งผลให้เกิดการผูกขาดของทุน เกิดขึ้นในสังคม และการผูกขาดของทุนทำให้หัวโตตัวลีบ ความตัวลีบนี้จำกัดการเลื่อนชั้นในสังคมของคนหลายกลุ่ม โดยเฉพาะคนที่อยู่ชั้นกลางล่างและชั้นล่าง และเมื่อเขาไม่มีความหวังในการเลื่อนชนชั้น เขาหมดหวังครับ ทำงานมากแค่ไหนก็เลื่อนชนชั้นไม่ได้ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาเราก็เลยเห็นคนที่วันๆไม่ทำอะไรอยู่เฉยๆ แล้วเราก็คิดว่าทำไมคนนี้เหล่านี้ไม่ทำงาน ถ้าเขาทำงานหนักกว่านี้ เขามีโอกาสแค่ไหนที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ครับ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ทั้งหมดเกิดขึ้นจาก state capture ถ้าท่านลองดูคนทำงานที่เป็นชนชั้นล่างครับ ตลอดชีวิตทำงานจนเขาอายุ 70 ปีก็ยังทำงานอยู่ ระยะเวลาที่เขาใช้ในการทำงานไม่น้อยกว่าที่พวกเราทำงานครับ เขาใช้เวลาไม่ต่างจากเรา แต่ว่าพอเขาแก่เขาไม่มีบ้านครับ เงินออมที่ควรจะมียามเกษียณเขาไม่มีครับ เขาไม่มีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลหรือจ่ายค่ารักษาพยาบาลเองไม่ได้ ทั้งที่เขาใช้เวลาชีวิตของเขาทำงานไม่ต่างจากเรา มันเกิดอะไรขึ้นครับ แปลว่าโครงสร้างค่าแรงไม่เป็นธรรม เขาถูกกดค่าจ้างเพื่อเป็นกำไรของนายทุน และเรารัฐก็เอาภาษีของชนชั้นกลางไปอุดหนุนเขา เราเห็นกลุ่มทุนรวยขึ้นตลอดเวลา หรือเป็นเพราะการกระจายทุนมันดีไม่พอครับ เขาเลยไม่มีโอกาส เช่นเดียวกันครับ งานศึกษาเมื่อไม่นานมานี้ทำในชุมชนแออัด ในชุมชนแออัดครัวเรือนเหล่านี้มีลูกหลายคนครับ 90% ของ ครัวเรือนในชุมชนแออัดจะมีลูกคนเดียวเท่านั้นที่จบปริญญาตรี เพราะทรัพยากรเขาไม่พอที่จะส่งลูกทุกคน คนที่เหลือทำงานเพื่อส่งให้หนึ่งคนจบปริญญาตรีครับ ท่านคิดดูว่าถ้าเขาได้จบปริญญาตรีในมหาวิทยาลัยที่มีโอกาสในการเลื่อนชั้นน้อยมากๆ แม้จะเป็นปริญญาตรี ซึ่งพวกเขาเป็นแบบนั้นครับ เขาเหลือความหวังอะไรที่จะ ทำให้เขาเลื่อนชั้นได้ครับ ทั้งหมดนี้ถ้าถอยไปในความคิดของคาร์ล มาร์กซ์ถ้าท่านเคยได้ยิน มันคือการขูดรีดเชิงโครงสร้างหรือ structural exploitation แต่มันมาในรูปแบบที่ซับซ้อนขึ้น มันอยู่ในทั้งระบบที่ expert ทางด้านเศรษฐกิจคือนักเศรษฐศาสตร์ อาจจะมองมันไม่เห็น เพราะเราคือส่วนหนึ่งของระบบ ดังนั้นในที่นี้ที่มีนักเศรษฐศาสตร์ที่มีความสามารถหลายท่าน ถ้าท่านถอยออกมา ท่านอาจจะเห็นรูปแบบโครงสร้าง และนี่คือหัวใจของการพัฒนาเศรษฐกิจในอนาคต กลับมาดูที่เรื่อง trust ครับ trust คือความไว้เนื้อเชื่อใจในสังคม trust ในความหมายก็คือความสามารถในการวางใจ ให้ใครคนหนึ่งหรือคนอื่นหรือระบบทำอะไรแทนเราได้โดยที่เราไม่ต้องกังวลใจครับ ในสังคมที่ทุนจำกัดมาก ๆ และการเลื่อนชั้นแทบไม่มีโอกาส จะมีโอกาสแค่ไหนที่จะมี trust ครับ trust คือความร่วมมือครับ ในสังคมที่มี state capture และทุนกระจุกตัวเป็นสังคมของ give and take ครับ สังคมของการให้และรับคือสังคมของบุญคุณ สังคมของความเกรงใจ เราจะมี trust ได้ก็ต่อเมื่อเรามีทุนใกล้เคียงกัน เรามีทุนพอๆกัน และเกิดการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันอย่างมีศักดิ์ศรีเท่านั้น trust จึงจะเกิดได้ trust ไม่สามารถเกิดได้จากการให้และรับในสังคมครับ หัวใจของ trust ที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับ คือความเป็นธรรมครับ ความเป็นธรรมเป็นหัวใจที่ทำให้เราเชื่อใจใครสักคนได้ แม้กระทั่งอยู่ในภาวะแข่งขันที่สูงมาก ๆ ท่านพ่ายแพ้ไม่เป็นไรครับ ถ้าท่านรู้ว่าการแข่งขันนั้นเป็นธรรม ท่านรับได้ เพราะฉะนั้น social trust เกิดขึ้นได้ภายใต้ความเป็นธรรมของการแข่งขันอย่างแท้จริง และ fairness ตัวนี้คือ fairness ของอะไรครับ คือ fairness ของการมี capital redistribution มีการกระจายทุนที่เป็นธรรม เพราะทุนคือโอกาส มีทุนวันนี้สร้างรายได้ในอนาคต มีโอกาสมีชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคต และ fairness ของ capital redistribution น่าจะเป็นความท้าทายใหม่ของหน่วยงานที่ดูแลด้านทุนในประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย กลตตลาดหลักทรัพย์ทั้งหลาย น่าจะเป็นรูปแบบที่เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญหลังโควิดครับ เราพูดถึง inclusiveness และ sustainability บ่อยๆ ครับ inclusiveness คือทำให้ทุกคนมีส่วนร่วม sustain คือยั่งยืน social trust คือหัวใจครับ ดึงเอาทุกคนมีส่วนร่วม และถ้าเขามีส่วนร่วมและเปิดโอกาสให้เขาเติบโตได้ ภายใต้สถานการณ์ที่ state capture ลดลงเรื่อยๆ เราก็จะมี sustainability เพราะฉะนั้น social trust เป็น key และ state capture เป็น lock ครับ วันนี้ทั้งหมดผมพูดอยู่ 3 คำครับ 1. State Capture 2. Social Mobility หรือการเลื่อนชั้นทางสังคม และ 3 คือ Social Trust ครับ ถ้าเราอยากทำให้ State Capture มีบทบาทลดลง เพื่อเพิ่ม Social Mobility เพิ่มโอกาสในการเลื่อนชั้นทางสังคมให้สูงขึ้น เราต้องการ Fair Competition ครับ การแข่งขันที่เป็นธรรม ซึ่งฐานของการแข่งขันที่เป็นธรรมมาจาก Capital Redistribution และ Capital Redistribution นี้จะสร้างความหวังให้กับคนมหาศาลในประเทศนี้ครับ ท่านอาจจะไม่ต้องคิดถึงคนอื่นก็ได้ ถ้ามีคนถามท่านว่าท่านมีความหวังแค่ไหนในชีวิตของท่านและในประเทศนี้ ท่านจะตอบเขาว่าอะไรครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราอยากให้ Social Trust ขยับขึ้นให้เขามี Social Mobility ได้ เราต้องการความร่วมมือที่เป็นธรรม ความร่วมมือที่เป็นธรรมเราอาจจะต้องนึกถึง alternative finance การเงินทางเลือกที่มากไปกว่าการเงินในระบบเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพื่อให้เขาสามารถร่วมมือกันได้อย่างเต็มที่ และเขามีพื้นที่เล็กๆ ในการสร้างความร่วมมือเพื่อเติบโตครับ alternative finance สร้าง opportunity ครับ สร้างโอกาสให้เขาทำงานร่วมกันและเติบโตได้ ใน 3 คำนี้ครับ ถ้าตามชื่อของ BOT Symposium ยุคใหม่เศรษฐกิจการเงินไทยหลังจากนี้ คือเรื่องความเป็นธรรมครับ ความหวังแล้วก็โอกาสของคนตัวเล็กตัวน้อยในสังคมครับ กลับมาดูที่ภาพนี้ครับ ท่านเห็นคนเหล่านี้มีความหวังหรือไม่มีความหวังในสังคมนี้ครับ ขอบคุณครับ